สวัสดีครับ คลิปนี้ พามาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ พระองค์นี้พิมพ์ทรงครับสวยงาม สวยสมบูรณ์มากครับ พิมพ์ทรงสวยงาม คราบกูขี้กูก็มีไม่ค่อยจะเยอะนะครับ มีกายภาพการเปลี่ยนแปลง มีแคลเซียมขึ้นนะครับดูง่าย ชัดเจนนะครับ มีกายภาพความเก่าถึงยุคครับ ด้านหลังจะมีรอยตาปั๊มนะครับของพระ ตาปั๊มของวัดบางขุนพรหมนะครับซึ่งบ่งบอกว่าพระองค์นี้ออกจาก กลุ่มวัดบางขุนพรหมครับปี 2500 อย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องไปสงสัยเป็นวัดอื่นนะครับ จะดูกายภาพครับก็จะมีปูนงอกอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับดูนี่แท้เลยนะครับ แท้เลยครับ เท่านี้นะครับเปิดราคาไว้ที่ 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาท เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับจับต้องได้สำหรับพระที่ เนื้อหาถึงยุค สมเด็จโตท่านสร้างจริงๆนะครับ เราขายในราคาที่แบ่งปันนะไป ที่ไปเช่าบูชาขึ้นคอได้ แบบ ไม่ต้องจ่ายเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ถ้าสวยๆแบบนี้สมบูรณ์เลยนะครับถ้าเป็นในมือเซียนใหญ่ๆก็ ไม่ต่ำกว่า3 ล้านนะครับ ไม่ต่ำกว่า3 ล้าน แต่ของเราขายก็ขายในราคาที่คนซื้อก็ไม่หนักกระเป๋านะครับ คนขายก็อาศัยว่าขายง่ายขาย เร็วๆนะครับ ขายในราคาที่แบ่งปันกันไปใช้พุทธคุณครับ ในพระสมเด็จโตท่าน สร้างไว้นะครับก็เนื้อหาที่ถึงยุคจริงๆก็มีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าพระสมเด็จเราเดินไปไหนมันก็มีทุกที่นะครับแต่ว่าเนื้อหาที่ถึงจริงๆค่อนข้างจะหายากอยู่นะครับ นี่ก็จะมีตาม นักสะสมแล้วก็ตามบ้านคนเท่านั้นครับ ตามท้องตลาดนี้ไม่มีหรอกครับเดี๋ยวไปวางครับ เพราะว่าพระนี่เขาเช่ามาจากวัดแล้วก็ ถ้าคนจะเช่ามาอีกทีก็ เช่าต่อมือกันมาครับไม่ได้ไปเดินตามหาตามแผงพระนะครับ ตามแผงพระส่วนมากก็เป็นพระ โรงงานนะครับ ให้เราเปรียบเทียบเนื้อหากันได้นะครับ นี่ครับจะมีแคลเซียมขึ้นขาวๆเนี่ยครับ ถ้าใครอยู่ไม่ไกลนะครับก็ยินดีส่งให้นะครับ ส่งให้ถึงมือ หรือใครจะมารับเองนะ รับเองก็ยินดีนะครับผมอยู่ซอยกันตนาครับบางใหญ่ แต่ผมจะใส่เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ นี่จะมีแคลเซียมขึ้นขาวๆนี่ครับ แคลเซียมนี่ของปลอมหรือว่าพระใหม่ๆทำ เลียนแบบไม่ได้นะครับ นี่ก็เกิดจาก กาลเวลานะครับ เกิดจากธรรมชาติและกาลเวลา และต้องเกิดจากพระสูตรผสมของพระสมเด็จโตเท่านั้นนะครับ วัดอื่นสายอื่นก็เป็นเนื้ออื่นนะครับจะไม่เป็นเนื้อกายภาพแบบนี้นะครับ นี่ก็เรียกแคลเซียมหรือแคลไซต์ แคลเซียมคาร์บอเนตที่สายกล้องพันเล็กเขา เรียกกันนะครับ ถ้าอยากตรวจนะครับตรวจจริงๆเช็คว่าเก๊แท้ยังไงก็ อยากจะให้ไปเช็คกับสายกล้องพันเล็กนะครับ หรือสายวิทยาศาสตร์นะครับสายกล้องกำลังขยายสูงๆครับ เพราะว่าเครื่องยังไงก็ไม่หลอกนะครับไม่เหมือนคนครับ คนถ้าไม่รู้จักกันก็ตีของเราไปเก๊ถ้าอย่างนั้นนะครับ ถ้ารู้จักกันก็ซื้อ ถือเฉพาะพรรคพวกที่รู้จักกัน ต่อเห็นหน้าเราแปลกๆก็ไม่ใช่อย่างเดียวครับเผื่อเราจะทิ้งพระหรือว่าขายถูกๆขายทิ้งขายขว้าง ครับอย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ถือพระ สมเด็จครับ อย่าไปเชื่อง่ายๆครับเชื่อเครื่องครับ เครื่องยังไงก็ไม่หลอกครับเครื่อง ที่อ่านค่ายังไงก็ไม่หลอกครับ ถึงเขาจะไม่บอกว่าเก๊แท้แต่เขาบอกว่าเนื้อ เก่าหรือไม่เก่านะครับเขาจะบอกได้นะครับ นี่ครับแคลเซียมขาวๆอย่างนี้นะครับของปลอมทำไม่ได้นะครับ ตรงนี้จะมีมวลสารครับเม็ดดำเม็ดเบ้อเลยครับ จะเป็นเหล็กไหลหรือเปล่าครับเราก็ไม่แน่ใจ เพราะเราก็แค่กล้อง 10x เองนะครับ ถ้า 1000x พัน หลายๆ x ก็น่าจะรู้ครับนี่ครับเม็ดดำๆขอบข้างก็อย่ามองข้ามนะครับขอบข้าง ก็ สำคัญนะครับอย่ามองข้ามขอบข้างต้องไม่เรียบนะครับต้องไม่เรียบตึงนะครับ และต้องไม่ตรงนะครับตรงไม้บรรทัดนะครับ ถ้าตรงๆเรียบๆตึงๆนี้ เป็นพระใหม่นะครับ พระอายุ150 60 70 ปีนะครับแต่มาเรียบตึงไม่ได้นะครับ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะมีหลุมมีโพรงมี รอยปีรอยแยก เกิดจากการเซตตัวการบิดตัวของเนื้อพระ ขององค์พระนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นเม็ดๆนะครับเกิดจาก ปูนของงอกนะครับ เกิดจากปูนงอกนะครับจะเป็นเม็ดตามปากหลุมก็จะเป็นคมๆนะครับ ปากหลุมต้องไม่เรียบลื่นนะถ้าเรียบลื่นนี้ ไม่น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นผ้าใหม่นะเกิดจากมนุษย์ทำนะครับ นี่เกิดจากถ้าธรรมชาติจริงๆก็จะเป็นเม็ดๆเนี่ยครับ เม็ดๆคมๆเนี่ยในหลุมนี่ก็จะมี ขี้กรุอยู่ในนั้นนะครับภาพกรุขี้กรุ นี่คือกายภาพของพระสมเด็จ ที่เนื้อถึงยุคจริงๆนะครับ ถ้าเริ่มเรียบเมื่อไหร่นะครับใหม่นะครับ มาดูตายางครับตาปั๊มก็ เป็นจุดชี้วัดได้นะครับเราต้องดูให้เป็นนะครับ ตาปั๊มนี่ต้องจมลงไปในเนื้อผ้านะครับ ตาปั๊มต้องไม่ลอยอยู่บนผิวผ้านะครับและสีสันต้องไม่สดใสครับ เพราะว่าพระปั๊มหมาก็เป็น เกือบ70 ปีแล้วครับต้องมีความเก่าเนี่ยครับ ต้องมีความเก่า และต้องจมลงไปในเนื้อพระนะครับนี่ครับตาปั๊ม จมลงไปในเนื้อพระครับ บางที่นะครับเนื้อปูนเขาจะงอกขึ้นมานะครับผนึก ปกคลุมผิวพระอีกทีหนึ่งนะครับ ตาปั๊มไปอยู่ด้านล่างเลยก็มีนะครับ ซึ่งของปลอมหรือของทำเลียนแบบทำไม่ได้นะครับ เนี่ยจะมีปูนงอกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตาปั๊มลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ ครับสำหรับใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ สอบถามได้ ราคานี้ราคาที่จับต้องได้ครับ ถ้าขายถูกเกินไปก็เหมือนเราด้อยค่านะครับ ของเราไม่มีค่านะครับผม บางทีก็หาจุดโฟกัสยากนะครับเนี่ย จะมีแคลเซียมขึ้นนะครับ ครับก่อนจบคลิปนี้นะครับขอฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ